พญารัชดาเหรอครับ อันนี้เป็นรูปปั้นเหรอครับ เป็นรูปปั้นของเจ้าเมือง
เป็นหุ่นโลหะของเจ้าของบ้านค่ะพระยารัศดา คอซิมบีนระนอง
อะไรนะ
คอซิมบีค่ะคอซิมบีนระนอง
คอ อะไรนะคอสุริ
ซิมบี
คออะไรนะ
คอซิมบี
คอซิม
ซิม
ยี
บีบอใบไม้
อ๋อคอซิมบี นั่นระนองเจ้าเมืองคนแรกของระนองคอซิม
ใช่ค่ะไม่ใช่ เป็นลูกชายคนเล็กของเจ้าเมืองระนอง
เป็นลูกชายคนเล็กของเจ้าเมืองระนองคือคอซิมบีที่เป็นเจ้าของบ้านนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าเมืองระนองนี่คือพญารัชดาเหรอครับ
เจ้าเมืองระนองก็เป็นคอซูเจียงพระยาดำรงสุจริตพิหิตสอนภักดีคอซูเจียงณระนอง
โอ้คอ
ตัวท่านเองเป็นลูกคนเล็กของเจ้าเมืองระนองได้เป็นเจ้าเมืองตรังค่ะ
อ๋อ อ๋อผมมาจากระนองนู่น
เออ
มา
ถ้ามาจากระนองทำไมไม่รู้จักเจ้าเมืองระนองอะคะ
ไม่รู้ก็เป็นผมเป็นนักท่องเที่ยวผมก็ต้องถามข้อมูลอย่างนี้แหละ
คนที่นั่นก็จะต้องรู้ทุกๆคนเพราะว่าเขาลูกใหญ่ลูกโตหรือว่าสุสานที่นั่นเป็นเอกลักษณ์หรือว่าใหญ่ที่สุดที่นั่นเพราะว่าคนที่นั่นก็ต้องรู้ว่าใครเป็นเจ้าเมืองคอตรงที่เขานั้นนะคะชื่อเขาระฆังทองที่เราจำไม่ผิดนะ
อืม
จะมีสุสานของคอสุจียังที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็คอซุนบีอยู่ที่นั่น
อ๋อคอซูเจียงเป็นเจ้าเมืองระนอง
ใช่
มีลูกชายคนเล็กชื่อว่าคอซิมบี
คอซุนบี
ซึ่งมาเป็นเจ้าเมืองที่ตรังนี้
ที่ตรังใช่
ก็คือรูปปั้นโลหะนั้นคือคอซิมบี
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็บ้านหลังนี้ก็บ้านเขาเองด้วย
โอเค บ้านนี้ก็คือบ้านของคอซิมบี
ใช่ค่ะ
ที่ตอนเขามาเป็นเจ้าเมืองระนองอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยโอเคเพราะว่าถ้าไปถามคนทั่วไปเขาก็ไม่รู้จักเขารู้จักว่าแค่เจ้าเมืองระนอง
เขามาจากนู่นเขาก็รู้จัก
โอ้ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้จัก
นั่นเลยสิ
เอางี้มาถึงแล้วโอเครู้จักแล้วตอนนี้
โอเค
โอเคขอบ
เดี๋ยวคุณพี่ต้องเซ็นชื่อก่อนนะจ๊ะเซ็นชื่อในนี้ในสมุดนี้
เอาละครับโอ้นี่เหรอคอ โอ้ ขออนุญาตนะครับ
เซ็นชื่อในสมุดนี้ก่อนนะคะก่อนที่พี่จะเข้านะคะเพราะคนอื่นก็เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ อ๋อเข้ามาเรื่อยๆนะอ๋อก็ลงเวลานะโอเค โอเคฮะ ก็โอ้โหนี่นะครับ เลยครับ โอ้โอเค ไปแล้วครับคงใช้เวลาประมาณนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสมาอีกไหมขอบคุณมากครับ มันมี
เข้ารถไฟมารถไฟเหรอ
มารถไฟมีเวลาน้อย
รถไฟออกบ่าย 2 บ่าย 3
ไม่ใช่ผมจะไปกินข้าวด้วยผมจะไปที่อื่นด้วย